I was never the kind to be taking my time any place that's worth a damn.
อ่าก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับรายการ BNSgamerTV อยู่กับผมนาย Ultimate S นะครับ แม่ช่วงนี้ก็ห่างหน้าหายตาไปนานครับ ไม่ได้อัพคลิปเลยนะครับ รู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะอัพคลิปนี้นะครับ คลิป if เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องสอบปลายภาคแล้วครับ แล้วก็ปิดเทอม แล้วก็เดี๋ยวก็มาจัดเต็มกันใหม่ครับ แล้วก็มาจัด if ให้จบ แล้วก็มาจัด Minecraft part เก้า part สิบให้เรียบร้อยนะครับ แล้ว Minecraft จะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ เพราะว่าปิดเทอมยาวหน่อยนะครับผม อ่ะก็พูดมามากแล้ว ก็ไปเล่นกันเลยครับ ตอนนี้ครับ โอ้โห part ที่แล้วปลื้มมากครับ ได้เล่นแกรี่ อุ้ยเชี่ยเฮ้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 ยไอ้สัสเอ้ยหล่อเนาะเชี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนั้นนะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย อันนี้มันคืออะไรครับเนี่ย กดไม่ได้ อ่า เราเล่น อ่า มันเอาไว้ดึง ดึงอันกลางก่อนดีกว่า ฟู่ ไอสัตว์ไฟดับ เฮ้ย เกือบตาย ดึง โอ้ย อื้อหือ สุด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 โน่จะบวกวะล่ะ จะบวกวะล่ะเออโถไม่กล้าบวกแล้วครับ อุ้ย อันไหนวะ ต้องเสี่ยงดึงที โด อะไรคำนั่น อะไรคำนั่น ต้องกลับไปที่อีฟครับ อ๋อ อีฟข้ามได้ครับผม มันใช้ไฟหก อีฟข้ามได้แล้วอ๋อ อีฟลุกดูนั่น มัน มัน มันสามารถข้ามได้ It's okay to cross อ่ะ มัน มันข้ามได้อะนะ Guess so อุ้ย เอ้ย น่ารักว่ะ <laughs> ตอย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  Let's not open that box น่ารักว่ะ ดูดูต่อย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  <laughs> อุ้ย เฮ้ย มันเลื่อนได้เหรอครับ โอ้โห ห้องอะไร อันนี้ทำอะไรเนี่ย เอ้ย เลื่อนตกไปไหนวะ ต้องไปดูแกลลี่ครับ อ้าว ตกมาแล้ว อ๋อ แล้วก็ไปใส่รอยครับ อ๋อ เข้าใจครับ บรรลุครับ เสียงแม่งดังว่ะสัส โอ้ ปี button activated เล่นแกลลี่ ดู What the fuck? Disturbing door. Hello there, Gary. I don't like being alone. ไม่ชอบอยู่คนเดียวเหรอ Take me with you. อยู่ด้วยกันกับกูนะ เฮ้ย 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 ทำไมมึงไม่คุยกับกู กูไม่คุยกับมึงไอสัตว์กูยิง มึงจะทำไม เอ้า เฮ้ย Why are you ignoring me? ทำไมมึงไม่สนใจกูเลย มึงเกลียดกูเหรอ เออไอสัตว์กูเกลียดมึงไปไกลตีนกูไปไอสัตว์กูวิ่งหนีแล้วเดี๋ยวมึงจะคลิป โอ้ ไอเชี่ยแม่งหลอนวะครับ เฮ้ย เล่นกับกูดิ กูรู้ เออมึงอะไร กูรู้ เออมันสนุกอะไรที่มันมีอะไรสนุกสนุกมากที่ ที่มึงสามารถทำได้ เอ้ย ที่พวกเราทำได้ เออ กูไม่รู้ไอสัตว์กูไม่เล่น เชี่ยมึงจะดักเชี่ยอะไรนักหนาไอ้สัตว์เอ้ย โทษโทษครับ อ่า อ่า เรามีเพื่อนเยอะเหมือนกันนะเหรอ เรามี a lot of friends to introduce กูจะแนะนำให้มึงได้รู้จัก โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย เดินดักไว้เหี้ยนักหนา Be here forever มึงจะอยู่ที่นี่ตลอดไปเหรอ สัตว์ขวางหน้าห้องเลย How long are you going to follow me? กูต้องตามมึงไปใช่ไหมเนี่ยฮะ เราแกลี่ต้องจิตใจอ่อนโยนครับ จิตใจอ่อนโยน อ่า มันบอกว่าจะย้ายไปหรือว่าเตะดี แกลี่ต้องจิตใจอ่อนโยนนะ เตะแม่งไอ้สัตว์ <laughs> อืออือเตะแม่งเลย หืม หืม อ้าว สัตว์กูเตะอะเป็นไงล่ะ ได้แบบกูเวล่ะ ไปเล่นอีฟก่อนครับ ห้องนี้แม่งหลอนแล้วอะ ผมรู้แล้ว แม่งหลอนจริง ปล่อย ปล่อย save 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 ไฟหกครับ ปล่อย โห เห็นลายกระเบื้องแม่งก็หลอนแล้วครับ ห้องนี้ เฮ้ย อีฟ เออ เออ ขอถามเกี่ยวกับอะไรนะ อ่า แกลลี่ แกลลี่เป็นพ่อมึงเหรอ <laughs> No ไม่ใช่ อ๋อ I saw you there uh, somebody else I see. Is your mom nice? If เออเชี่ยแม่กูนิสัยดีสัตว์ เออ that good. You want to see your parent again soon, right? อืม มึงจะเจอพ่อแม่มึงอีกครั้งใช่ไหมอ่า กูต้องการออกไปที่นี่อะไรไม่รู้ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เดินไปเรื่อยๆครับ แต่ห้องแม่งหลอน อะไรแดงๆอะอะไรแดงๆอะเฮ้ย Fisherman Brain เข้มถึงใจ กูพูดไปเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีกไหมวะเนี่ย อ่ะ Don't test ครับ เพราะว่าเรายัง ไปเล่นแกลลี่ก่อนครับ เรามาเช็คห้องนี้กันก่อน Worry String อ่านว่าอะไรวะ Fisher Hook What the fuck หืม Knock knock โอ้ประชวิงเต็มเบอร์ล็อกไอ้เชี่ย อันนี้ต้อง save ไฟห้าครับ ล็อก เวลาไหน เดฟ โอ้ยห้องผี อะไรเนี่ย ซัมซงซัมซอสอะไรไม่รู้ครับ Collect the seven ball เก็บบอลหกลูกในภาพ Then the room จะอะไรเนี่ย Be color and your will be made อ๋อ เราต้องไปเก็บบอลบอล of paint บอลสีสี I wonder where those เราต้องไปเก็บบอลสีสีมาใส่อะไรเนี่ยแหละครับ แล้วมันจะ เอ้ย เก็บได้แล้ว โอ้ อ๋อ เอาเขาเอาไปใส่ อุ้ย For my head was burnt off สัตว์ อ้าวไม่มายุ่งนี้แล้วอ่ะ อ่า เราต้องหาสีต่อไปครับ หาสีทุย อย่าผวนครับ อย่าผวนไม่ดี อ่า the doorknob is strangely cold มันเย็นมาก ลูกบิดมันเย็นมากเหรอ หรือว่าไง หรือว่าอะไรไม่รู้ครับ สัตว์กูจะเตะมึงไอ้เชี่ยเดี๋ยว Headline on the wall แต่เราต้องไปหาบอลครับ เราต้องไปหาบอล บอลอยู่ที่นี่ปะวะ เฮ้ย มึงเอาบอลไปปะวะ เอาไว้คำเฮ้ย มีเสียงออกมา What year was I born กูเกิดวันที่เท่าไหร่ จะไปรู้ อุ้ย สัตว์ตีกูด้วย จะไปรู้ไหมล่ะ มึงเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ โอ้ What the อ๋อย เราเจอบอลสีแดงแล้วครับ เราต้องเก็บ เดินแล้วเลื่อนรถวะครับ อุ้ย เดินทีเลื่อนรถ โอ้โหเหี้ยแดกเลือดกู มันต้องมีอะไรอยู่ในห้องนั้นอีกอย่างแน่นอนครับ ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีน้ำด้วย กูออกไป save ก่อน ออกไป save ก่อน เหี้ยกูเกือบตาย โทษโทษโทษ ออกไป save ก่อนไม่ไหวครับ ไม่ได้ครับ แล้ว ทำอะไรฮะฮะ มันมีร่มอยู่ครับ Take it ร่มแดงครับ สองเอ้ย เหลือสามแม่งเกือบตายครับ ต้องเอามาใส่ครับ แล้วก็ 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 แล้วก็นี่ครับ เฮ้ย มันต้องการร่ม อ่า มันต้องการร่ม มันต้องมีอะไรที่ต้องการร่มอย่างแน่นอนครับ ที่รู้ๆเราได้บอลมาสองลูกแล้วครับ เราได้บอลมาสองลูกแล้วครับ เอ้ย ห้องนี้ ทำไม อ๋อ ห้องนี้ที่เข้ามาครับ เราไปดูทางฝั่งอีฟกันบ้างครับ ตอนนี้ก็ เฮ้ย นี่มัน มันไม่มีสีเลย มันคืออะไรกันแน่เนี่ย เอ่อ there are no of canvas nothing paid in the bud ไปไม่ได้ด้วยครับ ห้องอะไรวะเนี่ย Heavily Trade Safety Guard It lock อ่ะ What's this Can we put name เอ้ย เราสามารถใส่ชื่อไปได้ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง Nothing happen อ๋อ มันเป็นภาพที่อยู่ในห้องนั้นครับ มันจะถามว่าภาพเนี้ยชื่ออะไร ต้อง รู้สึกว่า เอ้ย ใช่เปล่าวะ ภาพไหนวะ อันนี้เปล่าวะ มาไหนไหนไหนอะไรไม่รู้ครับ หรือว่า อะไรไหนไหนไม่รู้ครับ หรือว่า อันนี้เปล่าวะ Fishing hook อะไรไหนไหนอะ Fishing hook เนี่ยแหละครับ อ่าฮะ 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 เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องไปดู ต้องไปสำรวจภาพเรื่อยๆก่อนครับ มันไม่ได้หรอกครับ มันไม่ได้หรอกครับ เนี่ยมันไหน เย้ there was sound มันต้องมี a girl last ด้วย Once upon a time there was a little girl. The girl went with her parents. ฮะ นั่น เฮ้ย นี่มันเป็นเรื่องของอีฟนี่หว่า But all of sudden the girl she was lost. อ่า เธอหายไปจากในแกลเลอรี่เหรอ อ่า เธอเจออะไร Dream Gallery but found nature her parent no อะไร exit scare happiness lonely hungry and thirsty she fell and hurt herself putting her body part limit the last page has an in illustration of ไม่รู้เรื่องครับ Collect work of Garena ทุย Garena ฮะ Should we take a look L อะไรวะ L page ไปครับ Lady in Red อาอ๋อ มันเป็นประวัติ อ่า คีเพจเดอะฟิตฟิตอะไรไม่รู้ ลองดูอีกอันหนึ่งครับ เจฟลี่ อ่า แล้วนี่อะไรเนี่ย มันมี keyhole on the wall อ๋อ เราต้องไปเอากุญแจจากในห้องเทาๆมาใส่ครับ ไอห้องที่ไม่มีสีอ่ะ ที่มันไม่มีสีไอห้องเนี้ย แล้วคือปัญหาก็คือเราจะไปยังไงครับ แล้วนี่อะไรแดงๆ อุ้ย อ๋อ ไอดูดเลือด อ๋อ รู้เรื่องครับ มันต้องทำนี้ครับ วางดอกไม้ อ้าว ไม่มีน้ำแล้ว ครั้งเดียวด้วย รับประทานเม็ดเดียวครั้งเดียวครับ มันต้องอันนี้ครับ รับประทานเม็ดเดียวครั้งเดียว เราต้องเข้าไปในห้องนั้น ไอ้เชี่ยตายไอ้สัส <laughs> เอาใหม่ครับ เอาใหม่ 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 ครับ รับประทานเม็ดเดียวครั้งเดียวครับ มันไม่ได้ครับ เชี่ยเลยนึงแล้วกูจะไปไงล่ะครับ หรือต้องให้แกรี่มาวะ แกรี่มีตั้งสิบ สัตว์มัน มันต้องไป มันต้องไป แต่ภาษา ไอ้เชี่ยมันไปไม่ได้อ่ะ เอ้ย ไอ้สัตว์ไป new game อีกแล้ว แหม เมื่อกี้ก็เผลอไป new game นะครับ มันไม่ได้ครับ ฮะ เดี๋ยวดูไปที่เดห้องมันล็อก เราต้องไปเล่นแกรี่ครับ เมื่อกี้ไอ้แดงๆเราผ่าน เราไม่สามารถผ่านไปได้ครับ เรารู้สึกว่า เราจะมีล่มอยู่ เราต้องไปดึงเชือกนั่นเปล่าวะครับ แต่ เชี่ยแม่งเกือบตายเนี่ย กูใส่น้ำแล้วกู save ก่อนนะสัตว์ กูฉลาดพอ อีอี ห้องแม่งล็อกว่ะครับ คือเดี๋ยวเราต้อง เอ้ย แหม่เผื่อไปกดชิป คือ เราต้องเอาร่มไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแหละครับ ไอ้เชี่ยเดินทีตายเลย ก็คือปัญหาคือมันจะไปยังไงอะ ปัญหาคือมันติดอยู่แค่นี้แหละครับ เอ้ย ข้างหลังรูปภาพนี่มีอะไรเปล่า มันต้อง มึงเกิด หนึ่งเก้าเก้าเก้า กูรู้ มึงต้องหนึ่งเก้าเก้าเก้าไอ้สัตว์ วองผิด ไอ้สัตว์ผิดก็ตีกู กูทำอะไรผิด มันต้องเอาร่มไปทำอะไรสักอย่างครับ เอ้ย หรือว่า เราต้องเอาร่มไปแย่ ไปแย่ลูกบิด มันล็อกอะ ดอนอฟ อืม เออ มันขาดหัวไปครับ เราต้องไปหาหัวให้มันเหรอ It hurt มันเจ็บนะ มึงรู้ไหม มันเจ็บ A door head lie on the เอาหมายเห็นอะไรวะ แล้วผมจะทำยังไงต่อครับเนี่ย จะเล่นยังไงต่อเลยเนี่ยคันเนี้ย คือ มันเจ็บนะ มึงรู้ไหม ไอเชี่ยพอเหลือหนึ่งแม่งตายเลยว่ะครับ สัตว์มึงจะทำไมฮะฮะ มึงจะบวกกูกูแกรี่นะไอสัตว์ เช็ด เอานึกว่าเกมบั๊กครับ เราต้องเอาร่มไปทำอะไรสักอย่างนะครับ ต้องเอาร่มไปทำอะไรวะ Regular red umbrella not so useful inside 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 อะไรของมันวะ เฮ้ย เฮ้ย ห้องนี้ยังไม่ได้เข้ามาดูเลยว่ะครับ มันมีกุญแจอยู่วางอยู่บนโต๊ะ ไข่หนึ่งฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ without her อ๋อ มันขาดล่มครับ Leave it เอามันออก มันหนักมากเลยอ่ะ อะ Take it off โอเค โอเค นี่เป็นไงล่ะ อ้าว สัตว์แตกแล้วมีพิษด้วย อ้อ อีฟดูนั่นสิ อะไรมันมีอะไรอยู่บน มีอะไรแขกอยู่ด้วย พื้นมันแตกๆอะครับ เฮ้ย หรือว่ามันมีอะไรที่เชื่อมโยงต่อกับแกลลี่ต้องไปดูครับ ก็ไม่เห็นมีอะไร คือแต่ที่รู้ๆเราต้องเอาล้มไปให้ผู้หญิง เฮ้ย เฮ้ย หรือว่าเราต้องวิ่งกลับไป เราก็ไปหา เอ้ย ต้นไม้มันบังอยู่ไปไม่ได้ คือบาร์โค้ดสุดล้ำ มันอยู่ตรงนี้แหละครับ บาร์โค้ด เฮ้ย เราต้อง อ๋อ เรา เราต้องดันมันออกครับ เราต้องดันมันออกทุบหัว Take it out เออ กูชัวร์แล้ว เชี่ยเจ็บเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เจ็บเบย Take it out of table. Take it off. เยสโดเจ็บ นั่นไงปิดทางด้วยครับ ทำไงดี Somewhere gas coming out. มันมีแก๊สออกมาครับ อ้าว คราวนี้หัวเต็มบ้านเต็มเมืองเลยครับผม กูแค่ผลักมึงแค่นั้นนะมึงโกรธกูขนาดนั้นเลยเหรอ กูทำอะไรผิด เออ กูทำอะไรผิด มึงอยากได้ร่มใช่ไหมมึงอยากเล่นกีฬาในร่มผ้าใช่ไหมกู กูก็เข้าใจมึงอะนะ ไอ้เชี่ยแม่ง ทุบห้องเลยแม่งหลอนมาครับ เราต้องเอาไอ้กุญแจนี่มาใส่ครับ นี่ครับ กุญแจต้นไม้ เออ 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 มีเสียงอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ห้องนี้ก็ไม่มีสี เออ เล่นไงต่ออะครับ เฮ้ย เบ็ด เกี่ยวเบ็ด เกี่ยวเบ็ด <laughs> โทษครับ โทษครับ เอ่อ touch it ดึงมัน never mind hook umbrella touch it ดิ อุ้ย เจ็บ มันเกี่ยว เกี่ยว มันเกี่ยวผมอะครับ มันทำไงดี hook umbrella ครับ อุ้ย ใส่ร่มเข้าไปแล้ว เฮ้ย มันใส่ร่มเข้าไปแล้ว อ๋อ รูป fisherman ครับ มันเชื่อมต่อกันครับ นั่น มันตกได้ร่มมาครับ เออ มันมีร่ม อ่า มึงเอาร่มไปแดกไป อ่า ได้ร่มมาแล้ว เราก็เอาร่มไปให้อีผู้หญิงนี่ครับ เอาร่มไปแดกซะ เย้ ฝน เย้ มีฝนตกลงมาครับ เซฟ อ้าว น้ำไม่มีแล้วทำไงอะ ทำไงอะ มันมีฝนตกออกมาครับ ทำไงอะ เราไม่น่าไปเอาร่มให้มันเลยวะครับ เฮ้ย เราลองกลับไปดูที่แกลลี่ดิ part นี้ผมเล่นยาวไปเปล่าวะ ไม่เป็นไรครับ part นี้จัดเต็มหน่อย โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บ ไม่เอา เจ็บ เข็ด เฮ้ย ห้องนี้ต้นไม้เบ่งบานครับ เข้าได้ด้วย อ่า เจอลูกบอล แต่คือปัญหาก็คือจะไปเอาไง กูไม่รู้ว่ามันหมายความว่าไงอะนะ หืม ฮะ No checking อ๋อ เราต้องเช็คหนังสือให้หมดครับ I hope if memory are okay. ฮะ เฮ็ดได้ลูกบอล อยู่ดีๆก็ได้ลูกบอลเฉยเลยครับ สั่งงานน่ะ แต่คือ ฮะ อืม I should be able to move it but I can't. มัน มันน่าจะย้ายได้ดิ แต่ทำไมย้ายมันไม่ได้ ฮะ แล้วมึงมายังไง โอ้ย เซฟก่อน What you doing? What you doing? I wanna know. กูไม่รู้เหมือนกันว่ามึงทำอะไรอะนะ ที่รู้ๆตอนนี้ได้สามลูกแล้วครับ ขาดอีกสี่ลูกครับ เหมือนหาดราก้อนบอลเลยวะครับ ชาลา เฮอะ เฮชาลา มันต้องมีอะไรอยู่ข้างหลัง หรือเปล่า ไม่มี มันมีตาหู มันต้องมีจมูกกับปากครับ ไหนลองกลับไปดูอีฟ ที่รู้ๆตอนนี้ห้องหลอนมากครับ ตอนนี้ห้องก็ยังไม่มีสีครับ เราต้องให้แกรี่ไปหาสี เออ ห้องนี้เข้าได้ยัง เข้าไม่ได้ มันต้องมี มันต้องมีอะไรเกี่ยว มันต้องมีอะไรอยู่ในห้องนี้แหละครับ ไม่เห็นมีอะไรเลย มันต้องทำยังไงวะ Turbo อีรูปนี่ เออ อะไรของมันวะ โอ้ ขนลุกว่ะครับ เป็นไรไม่รู้อยู่ดีๆก็ขนลุก ห้องนี้มันต้องมีอะไรลึกลับกว่านั้นดิ ไอ้นี่ก็หลายหน้าเกิน Heavy Trade ห้องมันล็อกต้องทำไงดี เออ มีหัวออกมาขวาง ครับ แล้วทำให้เราออกไปไม่ได้ครับ ปัญหาก็คือเราจะทำไงต่อไปดีอ่ะ อันนะ อันนะ คัดก่อนดีกว่าวะ เล่นยาก ช่วงนี้เล่นยากจริงครับ ห้องมันล็อกอะ มันต้องเคลื่อนย้ายออกไปได้สิ มันก็ไม่มีอะไรแล้วอะ Dawn of Stanley หนึ่งเก้า เก้าแปด ผิดไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย หรือว่า เฮ้ย เราต้อง เราต้องมาดูที่หนังสือนี่ครับ เฮ้ย ใช่ป่ะวะ แล้วก็มาดูประวัติของไอ้นี่ ใช่ป่ะวะ น่าจะมี The Lady in Red แล้วก็ Indicate The อะไรฟิตฟิตไม่รู้ครับ Snake Snake ฟิตฟิต ต้องมาดูหน้าสุดท้ายครับ ลิงหกสองสองสาม แกนชาย he work where exactly he saw at the cruise with his แกนชาย หลาน หืม รู้สึกน่าจะเป็นคันนี้หกสองสองสามจิกลิงจิกลิงอะไรลิงเปล่าวะ ไม่รู้อะครับ ชื่อมันชื่ออะไรอะจิกลิงเหรอ ฟิชลิงเหรอ อ๋อหกสองสองสามครับ สองสอง correct เย่ได้บอสมาแล้ว มินน่านะครับ เราต้องไปดูห้องนี้ครับ ก็ยังเคลื่อนย้ายไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยขนลุกเลย ทำไมฮะ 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 โอ้ย คัดก่อนดีกว่าครับ ไม่ไหวครับ ตอนนี้ขนลุกไปหมดแล้วนะครับผม โอ้ แล้วมึงยังจะเล่นต่ออีกนะ มึงจะมีลิขจิตลิขใจเล่นอีกนะ เซฟก่อนครับ ไม่ไหวแล้วผมไปแล้ว โอ้ย เดี๋ยวมันต่อ part เจ็ดนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ